สวัสดีครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเยี่ยมเยือนนะครับก็คือเป็นจุดแคมปิ้งนะครับเป็นของเพื่อนผมนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่านะครับตรงจุดเนี้ยนะครับมันจะสวยขนาดไหนนะครับเป็นจุดชมวิวที่ชื่อว่าม่อนแจ่มบ้านคานะฮะไปหาเจ้าของพื้นที่กันก่อนดีกว่านะอยู่จุดไหนไม่รู้มาหรือยังนะฮะโอ้นู่นไงครับเจ้าของพื้นที่มาแล้วนะครับไปเดี๋ยวไปหาเจ้าของพื้นที่กัน สวัสดีครับผม
สวัสดีเพื่อน
โอเคสบายดี
สบายดีครับสบายดี
ครับผมโอเคเดี๋ยวให้เพื่อนแนะนำดีกว่าชื่ออะไรครับ
ครับผมก็ชื่อครูหน่องนะครับหรืออาจารย์หน่องก็ดีใจเพื่อนมาวันนี้
โอเคนะครับก็เป็นเพื่อนที่สมัยเรียนเนาะตอนนั้นเนาะ
ครับ
ช่วงนี้ก็สบายดี
ก็เรื่อยๆเพื่อน
วันนี้มีอะไรจะ present ให้เราได้ชมบ้างมีอะไรเนี่ยมีร้านอาหารด้วย
ก็ต้องบอกว่า ใช่ครับตอนนี้ก็เป็นครัวนะครับครัวมีส้มตำมีผักปลอดภัยนะครับ ของอำเภอบ้านคาของเรานะครับ ก็เป็นจุดชมวิวจุดใหม่ของอำเภอบ้านคา
ไป
นะครับ
ตามไปดูหน่อยครับ
ลองมาดู
ตรงนี้เป็นอยู่ในเขตจังหวัดอะไรฮะ
ราชบุรีครับ
จังหวัดราชบุรีเป็นอำเภอ
ครับ อำเภอบ้านคาเลยครับอำเภอใหม่ของราชบุรี
อ๋ออำเภอบ้านคา อำเภอใหม่เลยเหรอ
ซึ่งแย กมาจากอำเภอสวนผึ้ง ปกติอำเภอบ้านคาเนี่ยเป็นกิ่งอำเภอบ้านคาก่อนนะครับแยกมาจากอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีเรามีอำเภอสวนผึ้งนะครับแล้วเป็นตำบลบ้านคาทีนี้ เป็นกิ่งอำเภอบ้านคาแล้วก็แยกจากอำเภอสวนผึ้งเลยเป็นตอนนี้เป็นตั้งเป็นอำเภอบ้านคาแล้ว
แล้วตรงนี้มีชื่อหมู่บ้านมีอะไรไหมฮะ
ตรงนี้เป็นหมู่ 10
โอ้มดว่ะ
<laughs> ธรรมชาติ
โอเค
ระวังนิดนึงครับ
อ๋อก็คือเขียนไว้เป็นจุดชมวิวบ้านคาเลย
ใช่ครับ ใช่
ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าใครที่อยากจะมาจุดชมวิวตรงนี้ก็คือว่าสามารถที่จะ พิมพ์คำว่าอะไรใน Google หรือว่า
ใน Google ตอนนี้นะครับเดิมเลยเนี่ยไร่ตรงนี้ชื่อไร่ทานทิพย์นะครับครัวผอสุพัฒน์นะครับถ้าเราพิมพ์ว่าไร่ทานทิพย์ครัวผอสุพัฒน์ก็จะขึ้นมาตรงม่อนแจ่มบ้านคาเลยนะครับ
อ๋อเป็นก็คือเป็นชื่อเดียวกัน
ชื่อเดียวกันเป็นสถานที่เดียวกัน
แสดงว่าถ้าพิมพ์ม่อนแจ่มบ้านคามันก็ขึ้นที่นี่เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับม่อนแจ่มบ้านคาหรือว่าไร่ทานทิพย์ครัวผอสุพัฒน์หรือม่อนแจ่มบ้านคานะครับก็จะขึ้นที่นี่
อ๋อ
ครับ
โอเคแล้ว
จุดใหม่
เห็นป้ายตรงนี้ด้วยนี่คือยังไงครับเนี่ย
ใช่ครับ จังหวัดราชบุรีของเรานะครับเขตสวนผึ้งเขตอำเภอบ้านคาจะติดกับ ชายแดนพม่านะครับซึ่งถ้าเราไปอีก38 โลนะครับชายเขาตะนาวศรีตรงนี้นะครับด้านหลังเป็นเขาตะนาวศรีเนี่ย
เป็นเทือกเขา
ข้ามไปใช่ครับเทือกเขาตะนาวศรีซึ่งติดกับชายแดนพม่า ถ้าเราข้ามเทือกเขานี้ไปนะครับมีชายแดนก็คือข้ามประเทศไปประเทศพม่าเลย ประมาณ 38กิโล
อ๋อไอเนี่ยเหรอที่เห็นอยู่เนี่ยเหรอ
ใช่ครับเนี่ยครับ
สูงเนี่ยเหรอ
เทือกเขาตะนาวศรีล้อมรอบเนี่ยครับ
เอ้าโห เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะฮะ
เทือกเขาตะนาวศรีครับของ
อ๋อโอเค
เมื่อเป็นชายแดนระหว่างสวนผึ้งแล้วข้ามไป ประเทศพม่า
ก็คือนี่ตามป้ายตัวนี้เลย
ใช่ตามพิกัดเลยครับแล้วก็ถ้าเราผ่านทางนี้ไปเราก็จะไปเพชรบุรีได้
ก็คือ
นะครับตามป้ายเลยไปเพชรบุรีครับ
ป้ายเพชรบุรี อาทิตย์อันนี้คือทิศของมันใช่ไหมทิศที่ไปเพชรบุรี
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่
อ๋อโอเคทางนี้ก็กรุงเทพเนาะกาญจนบุรีทางนี้
ใช่ 50 โลครับการใช่
โอเคแล้วก็ ราชบุรีนี่คือในตัวจังหวัดใช่ไหม 57 โล
ใช่ 57 โลครับ
อ๋อ
จังหวัด
โอเคนะครับ ก็เป็นจุดที่ต้องบอกว่าต้องมาเห็นกับตานะครับต้องมาเห็นกับตาเพราะว่า
ใช่ครับต้องเรายิ่งขึ้นเราเพื่อนยิ่งขึ้นมาปุ๊บเดินขึ้นมาเนี่ยมันจะ
มันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้โขดหินนี้ขึ้นเกิดจากธรรมชาติไหม
ใช่ครับ ธรรมชาติครับตรงนี้มีอยู่แล้วเราไม่ได้ยกมาวางนะครับมีอยู่แล้ว บนนี้ เดิมเลยเนี่ยเป็นไร่ นะครับซึ่งคุณพ่อคุณแม่ผมแล้วก็น้องของคุณพ่อเนี่ยได้เริ่มซื้อตรงนี้มานะครับ เป็นไร่เชิงเกษตรเราปลูกเมื่อก่อนเราปลูกสับปะรดปลูกทุเรียน นะครับแล้วก็ พอเมื่อปี62เนี่ยเราก็เลยมาปลูกเบิกตรงนี้เป็นจุดชมวิวซึ่งมันมีเขามีหินนะครับทำใหม่บนนี้
แล้วก็บริเวณในจุดเนี้ยที่ เห็นอยู่จุดเนี้ยก็คือว่าสามารถที่จะ แคมปิ้งได้
ใช่ครับมีแคมปิ้งมีลานกางเต็นท์จุดบริเวณ
มี บริเวณนี้ได้ทั้งหมดเลย
ได้ทั้งหมดครับมีลานกางเต็นท์
นะสามารถรองรับได้ประมาณกี่เต็นท์ครับตรงนี้
วันนี้น่าเต็มที่น่าประมาณ15ได้ครับ15 ถึง 20เต็นท์ได้
ประมาณ 15-20 เต็นท์นะ
ใช่ครับลานนี้
แล้ว ค่าบริการคิดยังไงครับ
ค่าบริการตอนนี้นะครับช่วงที่เราเปิดใหม่นี้นะครับเราคิดเป็นหัวละ100 บาท ก็คือนำเต็นท์มาเราจะมีไฟให้นะครับมีห้องน้ำมีห้องอาบน้ำให้
ก็คือมีปลั๊กไฟ
มีปลั๊กไฟครับ
ให้พ่วงนะครับแล้วก็มีห้องน้ำด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นสะดวกนะ
ครับ
ครับถือว่าสะดวกแล้วก็เนี่ยบรรยากาศมันก็จะลมเย็นโชยๆอย่างนี้ตลอดใช่ไหม
ใช่ครับมีลมมีอะไร
โอเค แล้วจุดที่บริการอื่นๆมีอีกไหมครับอย่างเช่นแบบอาหารอะไรพวกนี้ มีสั่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับในส่วนของเราก็จะมีอาหารซึ่งของเราจะเป็นผักปลอดภัยนะครับก็คือ
ผักปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษปลอดภัยก็กินแล้วเนี่ยครับมันไม่มีของสารเคมี
อืม
ซึ่งทางของอำเภอบ้านคางเรานะครับของที่ไร่เนี่ยจะเข้ากลุ่มพืชผักผลไม้ปลอดสารนะครับปลอดภัยก็คือมีกลุ่มของเราไม่ว่าจะเป็น ปลูกผักไฮโดรก็มีนะครับคะน้ากวางตุ้งไร่สวนองุ่นนะครับมัน นะครับ มีหลากหลายเลยเราก็จะ
มันเผาเนี่ยเหรอ
ใช่ครับมันเผามันญี่ปุ่นนะครับบ้านคามีมันญี่ปุ่น
มันญี่ปุ่น
มีทุเรียนนะครับ มีสวนองุ่น มีอินทผลัม นะครับ ส้มโอก็มีนะครับ ทุเรียนก็มี
คือที่พูดทุกอย่างเนี่ยคืออยู่ในไร่นี้หมดเลย
มีหมดครับในไร่
โอ้โห
นะครับ ในไร่เรานะแล้วก็มีอาหารตามสั่งนะครับ ส้มตำนะครับ หรือว่านักท่องเที่ยวอยากทานหมูกระทะนะครับ เราก็มี
มีบริการมีการจัดส่งให้ด้วย Delivery ด้วย
บริการครับ Delivery ให้เลย ได้ครับมีติดต่อได้หมดครับ
อ๋อ โอเค
ตรงนี้มีทุกอย่าง
ก็ถือว่าไม่ไกลเนาะ
ครับใช่ครับ
จุดนี้ก็คือไม่ไกลจาก อำเภอหรือว่าจากชุมชนมาก
ใช่
นะครับ แล้วก็ได้บรรยากาศที่วิวที่แบบ เห็นเทือกเขานะคือข้ามไปฝั่งนู้นก็คือพม่าเลย
พม่าครับเทือกเขาตะนาวศรีครับ
นะก็คือ เป็นประเทศพม่าเลย
ใช่ครับ
เนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับก็มีความสูงชันนะครับพอสมควรนะเช้าๆหรือว่าเป็นช่วงเวลาไหนที่แบบเห็นทะเลหมอกนะฮะมีไหมฮะ
ก็ตอนนี้มันเนื่องจากฝนมีพายุฝนนะครับ ก็เช้าเนี่ยจะมีป่าปลายบ้างนะครับตรงเทือกเขา แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ย ตั้งแต่พฤศจิกาเป็นต้นไปนะครับ ก็จะมี ทะเลหมอกมีหมอกให้เราเห็นนะครับ
ก็จุดนี้ก็เป็นจุดที่ สามารถขึ้นไปถ่ายรูปได้
ครับ
นะครับ เนาะตรงนี้เนาะบริเวณนี้
ใช่ใช่
นะครับจุด ที่เป็นไฮไลท์เลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นป้ายนะครับ จุดชมวิวบ้านคาเนาะแล้วก็มีป้ายที่จะบอกทิศทางของ
จุดชมวิวใช่ครับ
แต่ละ ที่นะครับ อย่างเช่นไปพม่าไปกรุงเทพเพชรบุรีอะไรเงี้ยนะฮะโอเคนะแล้วก็ตรงนี้ก็คือ
ฮะ ครับ เรามีที่นั่งทานอาหารให้
เป็นที่นั่งทานอาหาร
ใช่ครับเป็น เรียกว่ากระต๊อบ
เป็นกระท่อมเป็นกระต๊อบเป็นคล้ายๆกระโจม
นะครับธรรมชาติกระท่อมใช่ครับธรรมชาติใช่ครับ
แล้วถ้าใครที่มาพักปุ๊บสามารถมากางเต็นท์ในนี้ได้ไหมครับ
เราสามารถกางเต็นท์ในนี้ได้ด้วยถ้าฝนตกหรือว่าน้ำค้างแรงนะครับ เผื่อ นักท่องเที่ยวเราไม่มีไฟชีตหรืออะไรอย่างเงี้ย ครับตรงนี้ครับในส่วนตรงนี้ก็เป็น
และนี่นะครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค โอเคเดี๋ยวอันนี้เป็นคุณพ่อชื่ออะไรครับแนะนำหน่อยครับ
สุพัฒน์ครับ
เชิญนี้เลยครับ
ผมสุพัฒน์อ่อนน้อมครับ
ครับผมก็เป็นคุณพ่อของ คุณหน่องนะครับก็จุดนี้นะครับก็คือเป็นจุดที่สำหรับไว้
ครับ
ทานอาหารด้วยแคมปิ้งด้วยใช่ไหมครับคุณพ่อเป็นคนทำอาหารเองเลยไหมฮะ
ครับ ครับ ทำอาหารเองแล้วก็มีลูกมือ
ทำลงมือทำด้วยตัวเองเลย
ใช่ครับ
อ๋อ โอเคมีอะไรบ้างครับคุณพ่อแนะนำเมนูที่เด็ดๆของที่นี่ไหม
ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารเป็นพืชผักปลอดภัย
ครับ
ซึ่ง เราทำเป็นผักกางมุ้ง ของในผักกางมุ้งคือปลูกอยู่ในมุ้ง
ผักอะไรนะฮะ ผักกางมุ้ง ผักกางมุ้งเป็นไงฮะผักกางมุ้ง
ครับรูปแบบของกรมการหลวงคือผักเราจะปลูกในมุ้งป้องกันแมลงเราจะไม่ใช้สารเคมี
อ๋อ
ในกำจัดแมลงครับก็เป็นผักปลอดภัย
โอเค ครับผม
ครับเราจะใช้พืชผักปลอดภัย ครับอาหาร
ครับ โอเคก็พูดง่ายๆคือเป็นผักที่ปลอดสารพิษนั่นเองนะครับก็คือพวกแมลงพวกอะไรก็เข้าลำบาก
ครับ ครับ ครับ
เนาะใครที่จะมาแคมปิ้งตรงเนี้ยก็คือสามารถที่มาสั่งอาหารที่ได้เลย
ได้เลยครับ
โอเคตรงนี้นี่เปิดถึงกี่โมงอะไรยังไงครับพ่อ
ครับส่วนใหญ่เราจะเปิดตั้งแต่10 โมง
10 โมงถึง
ถึง4 ทุ่ม
4 ทุ่มนะครับ10 โมงถึง4 ทุ่มเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะมา สั่งตรงนี้ได้หรือว่าโทรสั่งล่วงหน้าได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ได้นะครับสำหรับคนที่แบบเข้ามาแล้วพื้นที่ตรงเนี้ยต้องจองต้องอะไรไงไหมครับ
ก็โทรมาครับโทรมาจองใช่โทรมาจอง
โทรมาก่อนคือมาจองก่อนเพราะว่าคือบางทีแบบ เข้ามาแบบ walk in เข้ามาเนี่ยอาจจะเต็มได้
ครับ
อ่า
ใช่ไหมฮะอาจจะแบบพื้นที่ไม่ว่างแล้วอะไรเงี้ยอาจจะเสียเที่ยวใช่ไหมครับต้องโทรจองเข้ามาก่อนเนาะเดี๋ยวเบอร์โทรนะติดต่อสถานที่เดี๋ยวจะลงไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะติดต่อได้นะครับก็อาหารตรงนี้นะครับสบายใจได้เลยเพราะว่าคุณพ่อลงมือทำเองเลยนะฮะใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
นะครับคุณพ่อทำคนเดียวเลยไหมฮะ
ครับมีลูกมือด้วย
มีลูกมือด้วยนะครับโอเคสามารถสั่งได้เลยตรงนี้
ครับ
บริการหมูกระทะด้วยไหมครับ
มาส่วนใหญ่จะ
ก็ เราสั่ง
สั่งเรามีบริการให้
นอกให้ครับมี
อ๋อก็คือสั่งจากข้างนอกเข้ามาใช่ไหมครับก็คือหมูกระทะเนี่ยก็อยู่ในละแวกนี้อยู่แล้ว
ครับ ครับ ใช่ครับ
อ๋อก็มีบริการสั่งหมูกระทะเข้ามารับประทานได้นะครับก็ใครที่
ได้ได้
ไม่สะดวกนะครับในเรื่องของการเตรียมอาหารเนาะก็สามารถที่จะเข้ามาติดต่อกับจุดนี้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าสะดวกสบายมากนะครับ
สวัสดีค่ะ
เออ มันทำไมมันฮิตกันขนาดนี้วะเนี่ยของผมเนี่ย ตะวันเริ่มใกล้ตกดินแล้วนะฮะ เราก็กางเต็นท์ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวคืนนี้นะครับเราจะปักเต็นท์นะครับนอนที่ไร่ของเพื่อนเรานะครับคือเป็นจุดชมวิวอำเภอบ้านคานะครับหรือเรียกกันอีกชื่อนึงก็คือม่อนแจ่มบ้านคานะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ สามารถที่จะเข้ามาเช็คอินนะครับมาชมวิวนะฮะแล้วก็มาแคมปิ้งแบบเราได้นะครับ จุดนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบแคมปิ้งนะครับ ก็อยู่ห่างจากสวนผึ้งเยอะไหมครับ
ตรงนี้ห่างจากสวนผึ้งประมาณ35 โลครับ
35 กิโลนิดเดียวเองนะครับขับรถประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ได้ถึงแล้วเนาะ
ฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับก็ไม่ไกลมากนะครับก็ สามารถที่จะไปเที่ยวต่อที่สวนผึ้งได้แล้วก็มีจุดท่องเที่ยวนะครับที่อยู่ใกล้ๆจุดนี้ก็จะมีอะไรบ้างยกตัวอย่างนิดนึงฮะ
แล้วแถวนี้ก็จะมีวัดป่าพระธาตุเขาน้อยนะครับกับอัฐิหลวงปู่เทศนะครับซึ่งว่าอัฐิจะอยู่บนภูเขาบนเขาเหมือนกัน นะครับหรือว่าเรียกอย่างว่าวัดบ้านคานั่นเอง
อ๋อ แล้วยังไง
เดี๋ยวมึงส่งลิงก์มาให้หน่อยกูได้ติดตาม
เดี๋ยวส่งให้ก็คุยกันก่อนได้ไหมเนี่ย
อ๋อได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
เออ
ไอ้วิวข้างหลังแม่งสวยว่ะไอ้วิวแม่งสวยว่ะ
แม่ ไม่ได้เจอค่าหน้าค่าตา
มันเป็นไวนิลสกรีนหรือเปล่าวะไอ้หันไปดูดิไอ้เหี้ยวิวข้างหลังอ่ะ
อะไรนะข้างหลังเนี่ยเหรอเอ้าทำไมพี่รู้วะ
มันเป็นไวนิลสกรีน
<laughs> ทำไม
เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ถ้าชื่อธนกรพุ่มพวงไม่สบายก็ไม่มีใครสบายแล้วในโลกนี้
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย เลี้ยงรุ่นเนี่ยไปเลี้ยงรุ่นก่อนหน้านั้นก็ไม่เคยได้ไปเลยว่ะ
เนี่ยเดี๋ยวจะ
ตอนนั้นงานมันเปลี่ยนงานอยู่ด้วย
เดี๋ยว จะมาบ้อนแจ่มบ้านคาพี่ต้องมาราชลี
เอ้าเฮ้ยถ้าพูดถึงว่าถ้าแบบสถานการณ์มันดีมัน
อ่ะ มาเปล่า
ไป
โอเคใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับเทือก
เทือกเขาตะนาวศรี
เขาตะนาวศรีนะ
ครับมาชม
ก็มาจุดนี้ได้นะครับก็จะสามารถมองเห็นนะครับเป็นวิวทิวทัศน์นะครับไกลๆได้ชัดเจนนะ ก็ โอเคนะครับพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเรา มาดูทะเลหมอกอีกทีหนึ่งนะครับเรามาลุ้นกันดีกว่าเนาะว่าเราจะเจอหรือเปล่านะครับถ้าฝนตกนี่เจอไหม
ใช่ครับ ว่ามีหมอกมี น่ามีแน่นอนครับถ้ามีใช่
ฝน ตกนี่เราต้องได้เห็นทะเลหมอกแน่นอนนะครับแต่ถ้า
ฮะ
เป็นช่วงหน้าหนาวมีไหมครับทะเลหมอก
โอ้โห 100% มีครับ
มีแน่นอนใช่ไหม
มีเต็มครับ
งั้นเดี๋ยวหน้าหนาวผมมาอีกได้ไหม
มาเลยเพื่อนยินดีต้อนรับ
นะ เดี๋ยวผมพาแก๊งอะไรนะแก๊งหมูแฮม
มา
แก๊งหมูแฮมมาได้
แกงหมูแฮม
มีอะไรบ้างอะ
กุ๊กไก่
กุ๊กไก่กอไก่ป่ะ
มาลี
มาลี นี่มีใครบ้างอะ
ผมไงชั้น 6 มาลีมีฮนง
ไม่มีใครมี ไอ้โหนง
โนงครับหรือพี่ล่ามของเราโนงผม6ซอย69ครับ69พี่กิฟ 69 67 69พี่กิฟ 69ย้ายไป69
69พี่กิฟ อ๋อพี่กิฟใช่ไหม พี่กิฟ ครับผมแล้วใครยังไงหมูแฮม
สารหมูแฮม
นี่ก็เป็นเสี่ยจอร์ด ต้องเป็นเสี่ยจอร์ดแล้วใช่ไหมแล้วก็มี
ใช่ใช่ครับเสียจอร์ด
เสี่ยออฟคลองสี่
เสียออฟอย่าลืมมาครับเสียออฟ
ใช่ไหมเสี่ยออฟคลองสี่นะก็ เป็นจุดที่เพื่อนให้มาเช็คอินนะดังนั้นก็น่าจะเป็นนะเชิญชวนให้เป็นเลี้ยงรุ่นดีไหม
ครับ ได้เลยได้เลยยินดีก็เลี้ยงรุ่นเนี่ยเพื่อนบอกว่าเอ้ย
โอเค
น้องไม่เคยไปเลยนะครับ ถ้าอยากเจอน้องต้องมานี่มานี่มานี่เพื่อนมานี่ยินดีต้อนรับ
จริงๆไม่เคยเห็นหน้าเลย
ยินดีต้อนรับเพื่อนๆมาเต็มที่มา
ดูแลเต็มที่
ได้เห็นน้องแน่นะเห็นเพื่อนแน่
<laughs> แต่ว่าก็คือที่พักนี่ยังไงเพียงพอไหม
มีมาให้มาทุกครอบครัวเลยเดี๋ยวเพื่อนจัดให้มาได้เลย
โอเคนะก็ใครที่ชอบกางเต็นท์ชอบแคมปิ้งก็สามารถที่จะมาแคมป์ที่นี่ได้เนาะแล้วใครที่แบบไม่สะดวกมีครอบครัวมีอะไรเงี้ย
ครับ ใช่ ใช่ ได้เลย ก็มีห้องพักให้
มีห้องพักให้นะครับแต่ห้องพักไม่ได้อยู่จุดนี้
ครับห้องส่วนตัว ก็มีด้านล่าง
ก็ลงไปด้านล่าง
ด้านล่างแล้วก็มีหน้าอำเภออีกครับเป็น Candy Homestay อีก6ห้องนะครับถ้าหน้าอำเภอในตลาดมี6ห้องนะครับแล้วตรงนี้มี3ห้องก็
อ๋อ ว้าว เพียงพอแน่นอน
พร้อมใช่ครับพร้อม
นะครับก็ นะก็ฝากถึงรุ่น คลอง6ด้วย
ของ6มาครับ
ใช่ไหม IE 46นะ
ได้เลยเพื่อนๆได้ใช่
ใครที่ ไม่เห็นหน้าตาหน้าค่าตานะครับของครูหน่องนะ
มาครับ
นี่เลยฮะผมมาเยือนแล้วนะครับแล้วก็ใครที่เฮ้ย สนใจใช่ไหมจะมาแคมป์ที่นี่นะก็มาหาเพื่อนได้เลยเพื่อนบริการ
ครับ
ดูแลเต็มที่นะ โอเคเนาะยังไงเดี๋ยว ไปดูในคลิปกันนะครับว่าเราจะถ่ายบรรยากาศช่วงเช้าเป็นยังไงนะรอติดตามนะครับพรุ่งนี้นะครับ ครับแล้วนี่ก็เป็น อาหารที่ทาง
ครับ ทานทิพย์ใช่ครับไร่ทานทิพย์ครัวผอสุพัฒน์
ม่อนแจ่ม ไร่ทานทิพย์ไร่ทานทิพย์นะครับครัวผอ.สุพัฒน์
ครับผม ถ้าเป็นอาหารต้องครัวผอสุพัฒน์นะครับที่ไร่ทานทิพย์ของเราวันนี้ก็มี
นะ นะครับ
เป็นอาหารบ้านๆนะครับอาหารชาวบ้านซึ่งผักเป็นผักปลอดสารนะครับ
ครับ
ผักปลอดภัยหรือปลอดสารนั่นเองนะครับวันนี้ก็มีหน่อไม้จากไร่ทานทิพย์นะครับเป็น
ครับ ไอ้หน่อไม้นี่เพิ่งทำเมื่อกี้นี้ป่ะ
เพิ่งทำเลยครับเพิ่งตัดมาจากไร่เลยนะครับเป็น
อ๋อก็คือเป็นปลอดสารพิษเลย
ใช่ครับปลอดภัยอันนี้นะครับ
โอเคอันนี้เป็นอะไรฮะเรียกว่าอะไรนะครับ
ต้มหน่อไม้โบราณนะครับใส่หนังหมูใส่กระดูกหมูใส่ กุ้งแห้งนะครับต้มหน่อไม้โบราณสูตรของไร่ทานทิพย์เลยนะครับของครัวผอสุพัฒน์
โอเค
เมนูต่อไปครับ เป็น ต้มยำขาหมู นะครับหรือคากิต้มยำขาหมูนะครับเรา เน้นหมูเลยขาหมูเลยนะครับอันนี้ต้มยำขาหมูสูตรโบราณเหมือนกัน นะครับอันนี้
โอเค
เมนูต่อไปครับ
อันนี้เป็นหมูปลอดสารพิษไหม
หมูปลอดสาร ไม่ฉีดยาไม่ฉีดสารเร่งนะครับ
โอเค โอเคครับ
แล้วก็เมนูไปต่อไปเป็นผัดเผ็ดไก่บ้าน
ผัดเผ็ดไก่บ้านโอ้โหไม่
นะครับนี่ครับผัดเผ็ดไก่นะครับคัดสรรไก่
นี่เนื้อไก่เน้นๆเลยนะ
ครับ นะครับเมนูต่อมาข้างหน้านี้เลยนะครับเป็น ผัดกะหล่ำน้ำปลานะครับ
กะหล่ำน้ำปลา
นี่ครับแต่เป็นสูตรของ
แล้วก็
ครัวเป่าสุพัฒน์ไร่ทานทิพย์ของเรานะครับเป็นผัดกะหล่ำน้ำปลาเสร็จแล้วนำไข่มารวน
อืม
นะครับไข่มารวนแล้วก็ราดอีกทีหนึ่ง
เออ แต่พูดถึงเราไปทานที่ไหนนะก็เพิ่งเคยเจอนะที่เป็นแบบ ไอเนี่ย
ไข่มารวน
คือแบบมีกะหล่ำใช่ไหมแล้วก็มีไข่เข้ามาด้วยเออโอเค
ใช่ครับ ปกติอาจจะเป็นกะหล่ำน้ำปลาคือมีกะหล่ำอย่างเดียวไม่มีไข่
จะมีกะหล่ำอย่างเดียวใช่
สูตรเรามีไข่รวนนะครับแล้วก็โรยหน้า
อ๋อแล้วกะหล่ำนี้เป็นปลูกเองไหมหรือว่ายังไง
ใช่ครับกะหล่ำของในกลุ่มของเรา
ในกลุ่ม
ในกลุ่มผักปลอดสารนะครับปลอดภัยของเรา
คืออยู่ที่นี่เลย
ใช่ครับเป็นกลุ่มพืชผักปลอดสารของ
อ๋อ ที่ว่าเป็นผักสวนหลวงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
บ้านคา ใช่ครับโครงการหลวงนี่นะครับ
อ๋อโครงการหลวงโครงการหลวงโอเค
ใช่ครับ แล้วก็เมนูไปนะครับ ไก่อบน้ำผึ้งนะครับไก่อบน้ำผึ้ง อันนี้เป็นสูตรขอ
จังหวัด ราชบุรี
งไร่ของเรานะครับของผอ.สุพัฒน์นี่แหละครับครัวผอ.
ของไร่ด้วย อ๋อไก่อบน้ำผึ้งอันนี้ก็คืออบทำที่นี่
สุพัฒน์ ใช่ ทำที่นี่ครับ
ทุกอย่างคือทำที่นี่สดๆเลย
ทุกอย่าง ครับโดยผอ.สุพัฒน์หรือคุณพ่อผมเองนะครับ
นะ อืมโอเค
ทำเองทุกขั้นทุกเมนู
อันนี้ฝีมือคุณพ่อหมดเลยเหรอ
ใช่ครับนี่ทั้งหมดเลย
สุดยอดนะฮะ